สวัสดีครับ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อ อ่าพื้นที่จะสร้างบ้าน ดูบริเวณรอบๆ ข้างหลังวิวเขา อันนี้อันนี้ถมดิน ถมดินรอดินให้แน่นประมาณหนึ่งถึงสองเดือน อให้ให้ดินเซ็ตตัวเอง อันนี้เดี๋ยวเกลี่ยดินบริเวณที่จะ สร้างบ้านอาจจะสร้างบ้านสร้างบ้านเป็น สไตล์นอร์ดิก อ่าเป็นแนวยาวมา แล้วก็เหลือพื้นที่ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ที่มองเห็นเขาจะปลูกหญ้าทำเป็นลานสนามหญ้าคล้ายๆแคมปิ้ง ที่อยู่ตรง วัดทุ่งโป่ง สัตหีบชลบุรี ครับ นี่ ลงดินไปแล้วก็เดี๋ยวเกลี่ย เกลี่ยดิน เกลี่ยดินเพื่อให้พื้นที่สูงกว่าถนนสักหน่อย อ่าเพื่อจะได้ อ่าปลูกสร้างบ้านอ่าบริเวณนี้ นะครับ อ่าบรรยากาศรอบๆวันนี้เวลาประมาณ หกโมงเย็น คือแดดไม่ร้อนแล้วเพราะว่าดวงอาทิตย์จะ จะถูกบังด้วยเขาฝั่งนี้ อ่าฝั่งทิศตะวันตก ก็แดดก็จะไม่ค่อยร้อนบรรยากาศ โคตรดีเลย นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ข้างหลังเนี่ยเป็นลานหญ้าสนามหญ้า ก็ ฝากติดตาม ผลงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ทำไมถึงทำสร้างบ้านข้างหลังนู้น เพราะว่าต้องการพื้นที่ ตรงเนี้ยแนวตรงเนี้ย ลานตรงเนี้ยจะถมแล้วก็ ปลูกหญ้าเป็นสไตล์แคมปิ้ง แคมปิ้งแล้วก็เนี่ยจะถมมาแล้วก็ปลูกหญ้า เพื่อให้เห็นมุมนี้เพื่อเอาวิวตรงนี้ นี่ไหมวิวเขาเนี่ย วิวเขาล้อมรอบฝั่งนี้เขาเหมือนกัน อ่าฝั่งนี้เขา เดี๋ยวสถานที่ตรงนี้จะเกลี่ยให้เสมอแล้วก็ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าแล้วก็ทำแบบ คล้ายๆแคมปิ้งมองเห็นวิวเขาทั้งลูกเนี่ย ดูครับบรรยากาศ เข้ามาอยู่ เอาเท่าไหร่ มีไม่ถึงมั้ง เขาไปซื้ออะไร